สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เพื่อนบ้านค่ะ เพื่อนบ้านที่มาจอดฟรีนะคะ พวกพวกสิบล้อเขาต้องจอดนะคะ สี่ชั่วโมงเขาต้องจอด สี่สิบห้า นาที ไม่ฉะนั้นเขาจะโดนปรับ โน่นรถบ้านของเรา เพื่อนบ้านระบังอยู่ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อนะจ๊ะ เราจะมาเติมน้ำ เราจะมาเอาห้องน้ำถ่าย ห้องน้ำออกน้ำเสียออก นี่ค่ะเพื่อนบ้าน เมื่อคืนนี้ไม่ได้เยอะนะ ตื่นมามีตั้งหลายคันเข้าไปแล้ว มาจากที่มาจากเยอรมนี อันนี้แต่ก่อนเป็นปั๊มน้ำมันแล้วก็ร้านกาแฟนะคะ แต่มองไม่เห็นแล้วเพราะว่าร้านกาแฟเขาไหม้ เขาก็เลยรื้อออกดูสิลักษณะเขารื้อไม่เห็นอะไรเลย เขาก็เลยเอาทักเขาเรียกอะไรอาหารน่ะในรถน่ะมาขายคืนนี้ มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดแต่เข้าไปแล้วสองอันนี้คือเรานอนคืนนี้เมื่อคืนนี้ค่ะ เราก็จะไปต่อประมาณร้อยห้าสิบกิโลค่ะ ยุโรปเขาชอบเที่ยวอย่างนี้นะ ถ้าส่วนมากมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีแต่วัยรุ่นนั่นแหละเขาที่เขาจะไปช้อปปิ้งในเมืองใหญ่ๆ แต่งตัวสวยๆ อย่างเราเรามันไม่เหมาะแล้ว มันไม่มีความสุขและเที่ยวแบบนี้เราก็มาเที่ยวแบบนี้มันมีความสุขมาก บางที่มันจะมีปลา บางที่มันจะมีสตรอเบอรี่ให้เราเก็บ เรามาจอดแคมปิ้งฟรีนะคะ นี่ห้องน้ำธรรมดานะคะ ใช้น้ำ บริการทุกอย่างเรามาเช็คอินที่แคมปิ้งค่ะ อาทิตย์นี้คนไม่เยอะ สบายสบาย ดีมากค่ะได้มาโซนนี้ ปกติได้โซนโน้น โซนนี้ดีมาก ได้เดินออกกำลังกาย ตอนนี้เวลา สี่โมงเย็นจ้ะ ในโซนนี้คนไม่เยอะค่ะ เพราะว่ามันยังไม่ฤดูร้อนเต็มที่ อากาศมันยังเย็นๆอยู่ อาทิตย์นี้เป็นแค่อาทิตย์ที่หยุดต่อเนื่อง ไปช้อปปิ้งมาค่ะ ว่าจะทำมา ดูล้างผักทิ้งไว้ จะทำอะไรนะ สุกี้ ซื้อน้ำสุกี้มา ครัวน้อยๆของเรา อันนี้เตานะคะ อันนี้เป็นของเรา ก็ประมาณนี้ครัวเล็กๆ สองคนตายายข้างนอกก็จะประมาณนี้ค่ะ อากาศเย็นๆ บรรยากาศตอน หกโมงเย็น ตอนนี้หนึ่งทุ่มตรง แสงแดดยังจ้า เพื่อนบ้านก็ก็เล่นกันอยู่ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ